สวัสดี สวีดัส จิบกาแฟ วันนี้จะมารีวิว อุปกรณ์แคมปิ้ง ก็คือว่าเป็นหม้อพวกหม้อนะครับ นี่ราคา 282 บาท รวมส่งนะ สั่งมาจาก Lazada แกะกันเลย โอเค เป็นกล่องนี่ครับ เป็นชุด เป็นเซต เซต5เซตนี่เป็นอย่างนี้ โอเค เป็นวัสดุสแตนเลสนะครับ 304 อะไรประมาณนั้นแหละโอ้ นี่ แกะเข้ามานี่เป็นกล่อง โอเค เป็นถุง อ๋อ มีถุงให้ใส่ด้วย นี่ถุงโอเคอยู่นะ มีถุง แล้วก็ เปิดออกมาก็ จะเป็นกระทะ นี่สแตนเลส304นะครับ โอเคอยู่ แล้วก็จะเป็นมือจับอย่างนี้ให้ ปึ๊บนี่มาม่าได้2ห่อได้เลยเนี่ยก้นลึกอ่ะห่อหนึ่งเต็มที่ เนี่ยห่อหนึ่งได้เลย นี่ครับ1ชิ้นแล้วนะ แล้วก็ ชิ้นที่2สแตนเลสอย่างดีนะนี่ดูมือจับก่อนเลย โอเค นี่ก็มาม่าได้อีกห่อหนึ่งหรือต้มน้ำร้อนได้ โอ้ แข็งนะ โอเคเลย นี่2แล้วก็ ชิ้นที่3หม้อจะมี3ใบ3ขนาด นี่3ใบ3ขนาด หนานะ หนาเลย หนามากไอ้นี่ตูดลึก ไอ้นี่ที่จริงใส่ต้มได้2ห่อเลยเนี่ยใส่น้ำแค่นี้แล้วมาม่าใส่2อันได้เลย ไอ้นี่ทอดไส้กรอกไส้เกือกได้ปึ๊บสแตนเลส แล้วก็ จะ เป็นคล้ายๆแก้ว แต่เรา นี่สแตนเลส304แต่เราเอา มาต้มน้ำร้อนได้นะต้มน้ำร้อนจิบกาแฟดริปหรือว่าต้มแล้วก็เทใส่ดริปกาแฟได้จะมีด้วยกันให้2ใบ นี่ก็อีก1ใบ นี่สแตนเลสโอ้แก้วหนามาก แก้วหนามากโอ้โห นี่ใบเล็กใบใหญ่ ทีนี้มาดูวิธีเก็บ เก็บปุ๊บ เก็บเราก็ซ้อนเข้าไปอย่างนี้เลยปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บ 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 นี่ เหลือแค่นี้เอง แล้ววัสดุหนามาก สแตนเลส 304 ด้วย คุ้มคุ้มคุ้ม 200 เท่าไหร่กี้เนี่ยบอก 280 กว่าบาท แล้วก็มีถุงใส่ให้ แล้วก็ใส่ถุงไว้ ปึ๊บ ดึงปึ๊บ นี่ เก็บ เหมาะเลย สำหรับพกพาไปแคมปิ้ง มอไซค์อะไรได้ ใส่มอไซค์สบายเลยเนี่ย อย่างผมถนัดใส่มอไซค์ แล้วนี่ต้มมาม่า นี่ โอเค น้ำหนักโอเคอยู่ครับ เพราะว่ามันหนา ไปครับ ฝากเลยครับ นี่ สแตนเลส <coughs> ไป ฝากไลค์กดแชร์ด้วยครับ บายบาย